สวัสดีค่ะเจอกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มาแปลกนิดนึงนะคะ มารีวิวนี้เลยค่ะรองเท้านะคะ ก็เป็นรองเท้าของ Gucci นะคะ ก็เป็นรองเท้าทรงฮิตอีกหนึ่งทรงนะคะสำหรับทรงนี้นะคะ ให้ดู เดี๋ยวกุ้งให้ดูข้างเดียวดีกว่านะคะด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ขอกลับฝั่งดีกว่า ด้านหน้านะคะ นี้นะคะ ด้านข้าง ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวรองเท้านะคะ ตัวรองเท้าอันนี้ค่ะ คือจะเป็นผ้านะคะไม่เป็นคล้ายๆผ้าดิบนะคะ ถ้าเอาแบบ detail ที่ถูกต้องเป๊ะๆกุ้งไม่ทราบจริงๆนะคะ คือแต่ว่าลักษณะคล้ายๆผ้าดิบ แล้วก็คลิปขอบหนังด้านบนนะคะ ด้วยสีขาวนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ลายพิมพ์กุชชี่ลายคล้ายๆลาย paint นะคะ ที่เป็นเขียวแดงแล้วก็มี แบรนด์ของ Gucci อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีโลโก้ Gucci นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นคล้ายๆยางๆนะคะ แล้วก็มีสแตมป์รูปผึ้งนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสแตมป์ Gucci Make in Spain นะคะค่ะ แล้วก็มีติดไซส์ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวกุ้งใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากทราบรายละเอียดนะคะ ตัวรองเท้านะคะ ตัวอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาใช้วัสดุอะไรในการทำคล้ายๆเชือกคล้ายๆ กุ้งก็บอกไม่ถูกนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าตัวไอ้ข้างๆตรงนี้ค่ะ คืออะไร ลักษณะมันคล้ายๆเชือกนะคะ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับใครที่แบบลังเลหรือเล็งอยู่นะคะ เท่าที่กุ้งสังเกตนะคะ ตัวรองเท้านะคะไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงการใส่โดนฝนหรือโดนน้ำนะคะ เพราะว่าข้างในนะคะ ถ้าโดนฝนหรือโดนน้ำน่าจะพังง่าย แล้วก็อาจจะมีกลิ่นอับตามมาทีหลังนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นรองเท้าที่ปกติที่เราแบบสามารถเช็ดได้ทำความสะอาดได้ ถ้าโดนฝนหรือโดนน้ำไม่กุ้งไม่แน่ใจว่าตัวรองเท้าเนี่ยค่ะ เขาจะมีการเปื่อยยุ่ยหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่ากุ้งเองกุ้งไม่เคยได้ใช้รองเท้ารุ่นนี้นะคะ ก็เลยไม่สามารถบอกเพื่อนๆทุกคนได้จริง ๆนะคะ ว่าถ้าเกิดโดนน้ำแล้วเขาจะเป็นยังไงโดนฝนเขาจะเป็นยังไง ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าวัสดุคล้ายๆรุ่นนี้อยู่ทราบรบกวนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกุ้งหน่อยนะคะ แต่ว่าสีขาวเนี่ยกุ้งว่าแบบเป็นรุ่นที่แบบใช้ง่ายนะคะ คือเหมาะกับทุกลุคได้นะคะ คือรองเท้าสีขาวอยู่แล้วนะคะ ถ้าความรู้สึกกุ้งนะคะ ถ้าเกิดรองเท้าด้านในนะคะเขาเปียกนะคะ จริงๆก็ถ้าเรากลับมานะคะ รีบไดทำความสะอาดให้แห้งก็อาจจะเป็นไปได้ หมายถึงว่าไดหรือเป่าลมผึ่งลมอย่างเงี้ยให้แห้งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก่อนจะจบการรีวิวนะคะ กุ้งลืมไปนิดนึงค่ะ ลืมให้ดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็มีพวก care card อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถุงนะคะที่สำหรับใส่รองเท้านะคะ แบบนี้นะคะ ถุงเขามีมาให้2ข้างนะคะ ก็คือใส่รองเท้าข้างละถุง คือกุชชี่ทำถุงใส่รองเท้านะคะ ออกมาเหมือนถุงผ้าเลยค่ะ ก็คือเป็นผ้าเหมือนกัน แล้วด้านหน้าก็มีสแตมป์แบบนี้ แล้วก็ด้านในก็มี ตัวป้ายแท็กนะคะของถุงแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ากล่องอะค่ะไม่ค่อยจะมีใครเอาเข้ามาแล้วนะคะ กุ้งพูดในลักษณะของของหิ้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเอาเข้ามายากนะคะ ด้วยความที่มีกล่องขนาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นมาตรฐานว่าต้องมีกล่องนะคะสำหรับรองเท้านะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากให้กุ้งรีวิวอะไรนะคะ ก็รบกวนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ว่าอยากให้กุ้งรีวิวอะไร แล้วก็รบกวนกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะสำหรับนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ